หน้าจานพร้อมเลย
ข้าวมันเป็ดนะฮะสั่งมาม้วนเดียวจบเลยมา โอ้โหเราเกือบไม่ทันนะฮะ
เกือบไม่ทันมาเที่ยงครึ่ง
มา คนละเลย
คนที่มาตอนนี้ก็คือมาพรุ่งนี้เลยจ้ะ
อืมลุยฮะ อือหือ เด็ดมาก
ข้าวพิเศษฟรี น้ำดื่มฟรี
อืม เฮ้ย อร่อยมาก
แล้วคุณป้าน่ารักมากด้วย
เป็ด หนึบหนับเลย กินหนับได้เลยอร่อยมากที่รัก นี่
ลอง
ไม่น่าเชื่อ
เป็ด เป็ดชิ้นใหญ่ใช่
เออเอาลุยครับที่รัก อือหือ ข้าวมันนุ่มนัวเนาะ
อร่อยอ่ะ
แล้วเป็ดดีมาก อือหือ
นี่
หมกเป็ดก็อร่อยบ้าบอ
เขาชอบไหนมากกว่ากัน
ต้มคู่เลิศสุดาข้าวมันเป็ดร้านนี้มากินกันมาข้าวมันเป็ดเป็นยังไง
ที่ร้านนะเพิ่มข้าวไม่คิดตังค์
อ๋อทานที่ร้านเพิ่มข้าวไม่คิดตังค์ด้วย
แต่ถ้า ไม่คิดตังค์ยกจานมาเพียงแต่เขียนบอกว่าข้าวเยอะเจ๊ก็ให้เยอะชีวิตจริงเจ๊
ครับ อ๋อโอเค อ้าว ครับ
ที่บ้านเจ๊จะขายเตี่ยเจ๊จะขายเป็ดตุ๋นมะนาวดองกับข้าวสวยแล้วก็พริกน้ำปลาเลี้ยงลูกจบปริญญาตรีอย่างต่ำนะ
อ๋อครับ อ่า อ่าเก่งมากเจ๊
พี่สาวเจ๊จบปริญญาโท
โอ้นี่
เจ๊ก็ได้แนวแนวความคิดมาจากเตี่ย
ก็เลย ครับแล้วออกมาเป็นข้าวมันเป็ดแบบนี้เนาะ
มันเป็ดพิเศษเขาขายดีกว่าเจ๊อีก
จริงเหรอฮะขายดีกว่าเจ๊เลย
วันหนึ่งเป็นหมื่นนะ
โอ้โห
เจ๊ยังขายไม่ถึงหมื่นเลย
เอาเดี๋ยวก็ถึงเจ๊
เขาขายดีกว่าอีก
โห มีการแนะนำให้ไปรีวิวร้านอื่นด้วย
ก็เขาเป็นลูกศิษย์เจ๊ไง
เอาเอา อ๋อโอเคเอาเอาร้านเจ๊ก่อนนี่แหละ ร้านมันชื่อแควกแควกใช่ไหม
ชื่อร้านแควกแควกเสียงเป็ดร้องอะค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับ มาถึงคิวแล้วละ สั่งรวดเดียวเลยห้าจาน มาลุยเลยเจ๊มันน่ากินมากมันหอมมากเลย ก็ได้แค่หอม มันเป็ดสามแล้วนะฮะอันนี้ ส่วนอันนี้นะฮะ ข้าวหมกเป็ดเออมีทั้งหมกเป็ดมีทั้งมันเป็ดเป็ดของเราห้าจานกำลังสับอยู่เลยดูนุ่มมากฟาดให้เรียบฟาดให้เรียบนี่ทั้งทีนะฮะ
นี่จานเท่าไหร่คะเนี่ย
เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
โอ้โหราคาดีเป็นเป็ดด้วยอย่างดีเลยนี่เป็นน้ำราดนะฮะน้ำซอสของทางร้านสูตรพิเศษสำหรับข้าวหมกเป็ดทุกจานข้าวมันเป็ดทุกจานราดเหมือนกันหมดเลย
ห้าให้เยอะมาก
นี่รับรองว่าเข้ากันแน่นอน และซุปนะฮะ ได้เป็นถ้วยใหญ่สองถ้วยเลย น่ากินมากหอมฉุยเลยฮะอ้าว
หน้าจานพร้อมเลย
ข้าวมันเป็ดนะฮะสั่งมาม้วนเดียวจบเลยมามาลุยกันโอ้โห เป็นเนื้อสะโพกกับเนื้อน่องนะฮะไม่เคยกินมาก่อนแล้วจะบอกว่ามันเป็ดมันหอมมากชิมเปล่าๆให้ดูนะฮะมาลุยครับ
เป็นไงเราไม่เคยกินข้าวมันเป็ด
อร่อยนุ่มนัวรสชาติแบบดีมาก เฮ้ยไม่บอกไม่รู้ว่าเนี่ยว่าเป็นมันเป็ดเล่นน้ำจิ้มเขาราดเลย
อืม
เอา ลงไป มา โอ้โหเราเกือบไม่ทันนะฮะ
เกือบไม่ทันเพราะของเราคือห้าจานสุดท้าย
มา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  ถูกต้องครับถ้วย
มาหลังจากเราคือไม่ได้แล้ว
ลุยครับ
คือถ้าเกิดมาหลังเที่ยงอ่ะก็คือเสี่ยงว่าจะไม่ได้กินเป็ดแล้วนะ
texture ต่างมาก
เป็นไง
เป็ดมันจะมีความหนึบและตามใจเนื้อเป็ดอ่ะ อร่อย อืม
เธอกินหมดอย่างรวดเร็วตอนแรกคุณป้าบอกว่าเดี๋ยวเธอจะกินไม่หมด
อืมไม่มีทาง
จานหนึ่งห้าคำหมดจ้ะ ได้สิ
โคตรรส
อือหือ
โอ้หมก อันนี้ข้าวหมกเป็ด
มันจะมีหอมเจียวมาด้วย
ใช่เพิ่มความกรอบนะฮะ เป็น texture ในการเคี้ยว อ้าวนี่ โอ้โห
เดี๋ยวบอกนะข้าวหมกเป็นยังไง
มาต้องแต่งเลยลุยครับ
อืมสาวเป็ดก็ได้ ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้
ข้าวหอมเครื่องมาก น้ำเป็ดคือดีมากเลยครับข้าวหมดเลย
กินเร็วมากดิฉันซูมไม่ทันเลยนะเขาให้ซุปเรามาด้วยนะซุปก็อร่อยมาก ซดซุปให้คล่องคอ
ซุปเป็นแบบเป็ดตุ๋นมะนาวดอง
ดีรสชาติดีมากไม่ได้ชิมเร็ว ดีชอบกินซุปร้อน
เฮ้ย เดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะกลับมาซ้ำตอนคนไม่เยอะจะกลับมาซ้ำลุยฮะ
ๆอ้าว เขาเยอะตลอดเอาจริงคนเขาขนาดยุ่งวุ่นวายทุกคนก็ยังยิ้มแย้ม
อืม เฮ้ย อร่อยมากเดี๋ยวโกยข้าวให้หมดเลย
ข้าวเป็นตัวตัว
อืม อืม มาเยอะ โคตรรส มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ว่าดีลุยมั่ง อือหือ มา ดูครับ
หมดทุกจานทุกจานว่าดีกินเหลือข้าวโอป้ากินไป
อร่อยมากข้าวมันเป็ดโคตรอร่อยร้านนี้นะฮะเลิศสุดาข้าวมันเป็ดมาตำได้สุดยอดมาก
รายละเอียดที่แคปชั่นค่ะ
โคตรเทียบอืม อือหือ